ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจยมนินทร์โพสต์ถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านบอสโจครับ ได้มีการเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้บอกว่า ไหนจะเล่นหนังคายอ้อ ไหนจะร้องรำนำพ่อบนเวทีสาวน้อย ไหนจะบริหารประเทศสู้ๆเด้อลูกอุ๋งอิ๋งนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือกระแสนายกกำลังมานะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ อันนี้เราตัดออกไปครับทุกคนบอสโจยมนินทร์เนี่ยโพสต์ขำๆเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าบอสโจครับทุกคนโพสต์แบบนี้แล้วทำให้เรานึกถึงอะไรครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็เป็นตัวของน้องนี่เลยครับ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบริหารความสุขของประเทศมากกว่าสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เรียกได้ว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับ ที่ต้องบอกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยเรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายของมากยิ่งขึ้น เศรษฐกิจในแวดวงการหมอลำก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยไม่ใช่แค่คนภาคอีสานนะครับ ที่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวของเรา แต่ภาคกลางนะครับ ภาคใต้ ภาคเหนือ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกภาคครับทุกคนชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆ ถ้าเรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนายกแห่งความสุขอันเนี้ย ได้เลยนะครับทุกคนมอบความสุข มอบเสียงเพลง มอบกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกๆ คนนะครับ อุ้มอิมขอเรียกน้องว่าเป็นนายกแห่งความสุขของประเทศไทยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับทางด้าน นักการเมืองต่างๆ ถามว่าเขามาชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไหมพ่อโจไหมเขาชื่นชมนะครับเพราะว่าบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมอลำที่ต้องบอกว่ามาสร้างนะครับความเป็นอยู่ให้กับเขาเรียกว่าอะไรวงการเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกทีมต่างๆ คนที่มาทำงานในแวดวงการหมอลำไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคอนวอยครับแดนเซอร์ต่างๆครับทุกคนทำให้ทุกคนในภาคอีสานเนี่ยมีอาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยรัฐเนี่ยอย่างเช่นวันนั้นที่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยไปร่วมงานครับทุกคนที่จังหวัดขอนแก่นในห้างเนาะเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับนายกก็คงจะเล็งเห็นแล้วว่าศิลปะวัฒนธรรมของอีสานเนี่ยครับทุกคนสามารถดึงดูดคนมาดูได้เยอะขนาดนี้ และในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจออกมาโชว์อีกต่างหากครับทุกคนคนเนี่ยเข้ามารุมแบบโอ้โห ทุกคนรุมหน้าเวทีนะ แต่พอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจ ลงจากเวทีทุกคนคือแตกนะครับเหมือนมดแตกรังเลยวันนั้นครับทุกคนในห้างสรรพสินค้า ชื่อดังแห่งหนึ่งทางขอนแก่นนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอุ้มอิ่มเนี่ยไม่อยากให้ หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยไปซีเรียสเรื่องการเมืองมากเนาะพ่อโจเขาก็โพสต์ขำๆนั่นแหละทุกคนโพสต์ขำๆให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ตอนนี้แบบโอ้โห มีคนเข้าไปกดขำเนี่ยนะครับทุกคนโอ้โห เป็นพันคนแล้วนะทุกคนเนาะพ่อก็อยากจะหยอกลูกนะครับ เหมือน เมื่อวานนี้เนาะที่ต้องบอกว่า มีหลายคนเนาะที่เข้าไปเหมือนกับว่าแกล้งอุ๋งอิ๋งอ่ะไปถามน้องว่าสรุปแล้วจะได้เป็นนายกไหมอะไรเงี้ยครับทุกคนก็เฮฮากันไปครับเนาะอารมณ์ดีอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบอารมณ์ขันกันไปนะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้บอสโจโพสต์แบบนี้ปุ๊บแฟนๆเนี่ยแห่มากดแชร์กันเต็มเลยบอกว่าเงินดิจิตอลจะได้ไหมอุ๋งอิ๋งนะครับอันนั้นเขาอุ๋งอิ๋งนะอันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะน้องก็ถือว่าเป็นคนที่มาบริหารความสุขนั่นแหละอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสพูดไปว่าน้องเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนแม้กระทั่งตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะทุกคนอุ้มอิ้มเนี่ยให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนายก รัฐมนตรีในดวงใจเป็นนายกที่บริหารความสุขให้กับแฟนๆดีกว่านะครับทุกคนอยู่บนเวทีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วน้องก็ถือว่าเป็นยิ่งกว่านายกอีกนะคือคนมารอดูอุ๋งอิ๋งเนี่ยอย่างเช่นเวลาไปงานต่างๆเนี่ยโอ้โหคนมารอต้อนรับครับทุกคนยิ่งกว่านายกรัฐมนตรี นะครับคนมารอต้อนรับอุ๋งอิ๋งมาขอถ่ายรูปกับทุกคนยิ่งแต่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาที่อุ๋งอิ๋งโชว์นะครับคนก็แห่ลุกไปครับทุกคนเหมือนเป็นแม่เหล็กที่แบบว่าโอ้โหคอยดึงดูดนะครับให้คนมาดูเนาะให้คนมาแบบว่าชื่นชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะทำให้แบบว่าพี่ๆในวงเนี่ยมีรายได้มีงานทุกวันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนนะก็ถือว่าปังมากๆอย่างท่าน ชัชชาติเนาะทุกคนผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยยังชื่นชมในตัวอุ๋งอิ๋งเลยยังเคยเอ่ยปากชมอุ๋งอิ๋งเลยว่า ขอบคุณน้องนะที่มาเป็นความสุขนะครับให้กับประชาชนคนไทยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาที่น้องออกเพลงมาใช่ไหมครับแฟนๆก็แห่เข้าไปชมเข้าไปสนับสนุนจนทำให้เพลงนั้นน่ะติดอันดับโลกไปครับทุกคนคือผู้ว่าเนี่ยท่านไปวิ่งช่วงเช้าเนาะแล้วก็ได้มีการอัดคลิปวิดีโอครับหลังจากนั้นคือเป็นข่าวทั่วประเทศเลยนะครับหลังจากที่ท่านผู้ว่ากทมเนี่ยได้มีการออกมาอวยพรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับในตอนนั้นทุกคนก็ถือว่าเห็นไหมครับเขายังเล็งเห็นเลยว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้สุดยอดมากๆและยิ่งตอนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งมีทั้งงานภาพยนตร์งานเพลงที่จ่อคิวนะครับหรืองานพรีเซนเตอร์ต่างๆงานมินิคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายที่จะไปมอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆนะครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆจริงๆนะสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็รอติดตามคิวงานของน้องกันในฤดูกาลหน้าว่าน้องจะไปมอบความสุขที่ไหนบ้างแต่ตอนนี้หลักๆแล้วมีทางภาคอีสานเพราะว่า หนึ่งเลยอุ๋งอิ๋งเนี่ยแฟนคลับก็คืออุ้มอิ้มมองว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอยู่ทุกพื้นที่อ่ะถ้าให้น้องมาแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงเทพมหานครแฟนๆก็จะตามไปนะคือยิ่งแบบ สะดวกมากยิ่งขึ้นอ่ะอุ้มอิ้มมองว่าแบบนั้นยิ่งสะดวกนะครับยิ่งมีความรู้สึกว่าพ่อพ่อแม่แม่อยู่กรุงเทพที่แบบมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาทำงานกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าน้องมากรุงเทพอุ้มอิ้มมองว่าก็ยิ่งแต่จะเยอะนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเห็นไหมครับวันนั้นมาตะวันนาแล้วก็มาสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น น้องมาสยามหรือมาซาฟารีเวิลด์คนรู้จักหมดครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วน้องไปที่ไหนนะครับอุ้มมองว่าที่นั่นก็แตกแล้วก็มารอดูกันแต่อาจจะแบบว่าเขามีพรีเซนเตอร์หลักอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่แล้วหรือเปล่านะของเถ้าแก่น้อยก็ต้องมารอติดตามกันอันนั้นก็ให้เกียรติไปทางภาคอีสานนะแล้วนี้ก็ต้องให้เกียรติภาคกลางอะไรแบบนี้หลายคนก็เข้ามาถามว่าอุ๋งอิ๋งจะได้มากรุงเทพไหมจะได้ไปภาคเหนือภาคใต้ไหมอุ้มมองว่ามีโอกาสแน่นอนในอนาคตนะครับเนาะถ้ากระแสตอบรับอุ๋งอิ๋งดีเอาให้ห้างแตกคือวันแรกอะ มิ่มมองไว้ว่าอยากให้ห้างแตกเลยนะครับเนาะวันที่อุ๋งอิ๋งไปรับเชิญในห้างเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับจะได้มีงานแบบมินิมินิมินิแบบเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเราจะได้ไปดูน้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนนะครับเนาะวันนี้ทุกคนมีความเห็นเหมือนกันไหมอุ๋งอิ๋งคือนายกรัฐมนตรีแห่งความสุข ของประเทศไทยจริงๆเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยคือแบบบางคนแบบโอ้มีแรงบันดาลใจเป็นน้องก็คือแบบบางคนหายป่วยเพราะน้องก็มีอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยไปสัมภาษณ์คุณพ่ออยู่แถวบ้านนะครับเป็นมะเร็งแล้วก็ดูคลิปอุ๋งอิ๋งเนี่ยทุกวันจนทำให้ตอนนี้นะครับคุณพ่อหายป่วยจากอาการเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีขึ้นนะครับทุกคนเนี่ย คือนายกแห่งความสุขของประเทศไทยที่แท้จริง ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณบอสโจเนาะที่ มอบความเฮฮามอบความสุขให้กับแฟนคลับอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขอบคุณบอสโจจริงๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับ